สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ยตัวแรกก็คือเจ้าม้านี่มาฟังเสียงกันหน่อยเลยนะครับใส่ถ่านตรงนี้สามก้อนนะครับ นี่ นะ ซื้อที่ตลาดสนามหลวงสองนะครับ อืม นี่ อ่าโอเคมาดูตัวต่อไปคือเจ้าวัวนี่ดูรอบๆเลย เปิดสวิตช์ตรงนี้เอ้า พังเหรอ อ๋อนี่ครับติดแล้วใส่ถ่านสามก้อนนะครับ มาดูเจ้าวัววิ่งหน่อย นะ อ่าวัว นี่ก็เจ้าม้าลาย เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิ่งแข่งกันเป็นคู่ๆนะ นี่ก็คือเจ้าควาย มาครับ เรามาที่สนามแข่งตรงนี้ดีกว่า อ่า เจ้าม้ามาแข่งก่อนนะครับ มา มา หนึ่งสองสามไปนะครับ ดูนะครับตอนนี้เจ้าม้าลาย นำอยู่นิดหน่อยนะครับ ดูนะครับอ้าวเจ้าม้าแซงไปแล้วนะครับโอ้ยดูนะครับใครจะเข้าเส้นชัยก่อนครับ โอ้เจ้าม้าเข้าไปก่อนโอ้เจ้าม้าแรงนะครับ อ่ามาดูครับคู่นี้บ้างนะครับ เจ้าวัว แล้วก็เจ้าควายสีแดง ไป เจ้าวัวเดินช้ากว่านะครับเป็น วัวอายุเยอะกว่านะครับเป็นวัวแก่นะครับ นี่เจ้าควายแรงกว่านะครับสงสัยถ่านจะอ่อนแน่ๆเลย นี่เจ้าควายก็ชนะไปนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย